เอาไปไหนแล้วคนสวย คนสวยไปไหนคะ สวยไปวีนี่ คนสวยไปวีนี่ ไปวีไปวีเอาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ไม่ต้องไปไกลตรงนั้นแหละโอ้ชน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  วีไม่ต้องไปไกลลูก ขาเจ็บ คนนี้ขาเจ็บ ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกล ไปไกลเท่าล่ะ ไม่ต้องไปไกลมันเปียกโอ้ย ตรงนั้นแหละเอาตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยเดี๋ยวแม่เก็บ ปวดขี้หรือปวดเยี่ยวเนี่ยปวดขี้เหรอ กระอุกกระลุกกระอุกกระลุกกระอุกกระลุก ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ถ้าจะพีอ่ะตรงนั้นแหละ กว่าจะหาที่ลงได้โอ้โห มาเช็ดตูด ตูดแล้วอืม อืม อืม ไปเสร็จแล้วไป มา